สวัสดี ทุกคน
ล้นรอบแล้วค่ะ
วันนี้กี่คนไม่รู้เนี่ย
มาแล้ว46บ้านเจ้าค่ะ
วันนี้มาสเตอร์ก็ พูดนะ เรื่องของทุกข์ ที่เราไม่ค่อยได้พูดเนาะ วันนี้มาเข้าใจเรื่องของความทุกข์กันสักหน่อย ทุกข์เนี่ยมันมี เยอะแยะมากมาย เราก็จะแบ่งไปเป็นเขาเรียกว่าทุกขลักษณะบ้างทุกขสัจจะบ้างอย่างเงี้ย ทุกขลักษณะก็คือ ลักษณะของทุกข์ ที่ทุกคนจะต้องประสบ ลักษณะของทุกข์ก็คือ เขาเรียกว่า สามัญลักษณะสามประการ มันก็คือ ไตรลักษณ์นั่นแหละ ทุกข์ในไตรลักษณ์ลักษณะ ทุกขลักษณะก็คือทุกข์ในเขาเรียกว่าอนิจจ ลักษณะ ทุกขลักษณะ อนัตตลักษณะก็คือทุกข์ที่เกิดจาก ความไม่เที่ยงนั่นแหละ อันนี้ จังก็คือความไม่เที่ยง ทุกข์ที่เกิดจากความไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วก็อนิจจังทุกขังคำว่าทุกขังตัวนี้ก็คือ ทุกขลักษณะตัวนี้ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันมีความทุกข์อยู่ในตัวของมัน คือมันมีลักษณะความเป็นทุกข์ในตัวของมัน ทุกสรรพสิ่ง เมื่อในโลกนอกโลกทางไหนก็แล้วแต่นะทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเนี่ย มันมีลักษณะความเป็นทุกข์อยู่ในตัวของมันอยู่ ก็คือว่า มันมีลักษณะที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงมันเกิดจากเหตุปัจจัยทั้งหลาย ทุกอย่างนะที่เรามองเห็นนั้นมันเกิดจากเหตุปัจจัย ทั้งนั้น ฉะนั้น ทุกขลักษณะก็คือ ทุกข์จากการเปลี่ยนแปลงทุกข์จากตัวของมันเอง ตัวของมันเองนี่แหละมีลักษณะความเป็นทุกข์อยู่ในตัวเนี่ยอนิจจังทุกขังแล้วก็อนัตตา อนัตตาเนี่ยคือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีตัวตนที่แท้จริง เนี่ย ลักษณะของทุกข์ เขาเรียกว่าทุกขลักษณะ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือเรื่องของทุกขสัจจะ ทุกขสัจจะเนี่ย ก็คือ อริยสัจนั่นแหละ คือทุกขสัจจะทุกข์เนี่ยมันเป็นข้อแรกของอริยสัจสี่เนาะ ก็คือทุกข์ที่เกิดจาก การเกิดแก่เจ็บตายเสียใจผิดหวังอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยคือความทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจ อริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัย เหตุของทุกข์ทุกข์แล้วก็เหตุของทุกข์ เหตุของทุกข์ก็คือตัณหาความอยากอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นิโรธ ความสิ้นของตัณหาความอยากทั้งหลาย นิโรธคือความดับสงบเย็น นิโรธก็คือความดับแหละ ดับในอะไร ดับ ไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีกิเลสตัณหาราคะอุปทานใดๆทั้งสิ้นไม่มีเลย แล้วก็มรรคทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคก็เป็นหนทาง สู่การดับทุกข์ หนทาง สู่การที่เราจะสิ้น ตัณหาราคะอุปทานทั้งหลาย การปฏิบัติตามอริยมรรค ก็มี มรรคแปดเขาเรียกมรรคแปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาเยอะแยะมากมายกับแปดแต่ก็รวมๆกันก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี่แหละ มันมีทุกข์อยู่ตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ ทุกข์ที่เกิดจาก รูปนามขันธ์ห้าตอนนี้ อันนี้เราจะพูดบ่อยมากนะ ก็คือ ทุกข์ในขันธ์ห้าเนี่ย ในขันธ์ห้าก็คือ ส่วนประกอบของร่างกายเรานี่แหละนะ มันมีรูปกับมีนาม รูป ขันธ์ห้าก็คือรูปนามนี่แหละ มีรูปหนึ่งนามสี่ก็มีรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สัญญา รูปขันธ์เนี่ยคือความทุกข์ที่เกิดจาก กายและสิ่งที่รับรู้ เดี๋ยวตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสทั้งหลายนั่นเนี่ย ตาเห็นภาพแล้วมันทุกข์ เสียงได้ยินเสียงแล้วก็ทุกข์ นี่ทุกข์ที่เกิดจากรูป ทุกข์ที่เกิดจากเวทนาก็คือทุกข์ที่เกิดจากความรู้สึกทางกายและก็ทางใจ ทุกกายทุกใจสุขกายสุขใจนี่แหละ ก็คือไอ้ตัวเวทนาในขันธ์ห้าเนาะความรู้สึกเวทนา อัน อีกตัวหนึ่งก็สัญญา ความทุกข์ที่เกิดจากความจำใช่ไหม ความจำความรู้สึกที่เกิดจากความจำทรงจำที่ดีความทรงจำที่ไม่ดี ทำให้เราเกิดความทุกข์ขึ้นมา อีกข้อหนึ่งก็คือ ทุกข์ที่เกิดจากความคิดปรุงแต่ง ก็คือตัวสังขารนั่นแหละ อีกอันนึงก็คือ ความทุกข์ที่เกิดจากการรับรู้การสภาพรู้เนี่ยเราเรียกว่าวิญญาณ วิญญาณขันธ์ ก็คือทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย รวมแต่เป็นตัวทุกข์ทั้งสิ้น รูปขันธ์ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมีอายตนะเนี่ย รับรู้สัมผัสทั้งหมดเข้ามาทำให้เราทุกข์ เวทนาขันธ์ แต่ความรู้สึกทางกายทางใจ ทำให้เรามีความรู้สึกทุกข์ แล้วก็ ความรู้สึกที่เกิดจากความจำ และสัญญาขันธ์ ความรู้สึกที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งหลายก็คือสังขาร ส่วนตัววิญญาณขันธ์ก็คือความทุกข์ที่เกิดจากการรับรู้ในอีกสี่ขันธ์ทั้งหมด ก็คือรับรู้ในเรื่องของ รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เนี่ย ไอ้ตัววิญญาณเนี่ยไปรับรู้หมดเลย รูปขันธ์ก็มีตาหูจมูกลิ้นกาย สัมผัสทั้งหลายทางกายด้วย เนี่ย อันนี้ก็ เรื่องของความทุกข์ ทุกข์ในขันธ์ห้า มันก็จะมีอีกเนี่ยเรื่องของทุกข์เนี่ยทุกข์ตามธรรมชาติ คือธรรมดาของทุกข์เนี่ยทุกข์ที่เกิดจากการเกิดทุกข์เกิดจากการแก่ทุกข์เกิดจากการตายทุกข์เกิดจากการ ความเศร้า ความเศร้าความโศก ทุกข์เกิดจากความเจ็บปวด และเกิดจากตัวทุกข์ของมันเอง ความทุกข์ทางใจที่เกิดขึ้นมาก็ทุกข์เนี่ย ความทุกข์ที่เกิดจากความห่วงใย ห่วงหาอาทรอย่างเงี้ย เวลามีลูกใช่ไหม ลูกเราไปเที่ยวดึกดึกดื่นดื่นไม่ยอมกลับความห่วงใย ก็ทำให้เราทุกข์ได้ ห่วงสามีห่วงภรรยาเนี่ยก็ทุกข์ได้ เนี่ยก็คือ ความทุกข์ ที่มันเกิด ลักษณะความทุกข์ เป็นทุกขลักษณะทุกขสัจจะ ทุกข์ในขันธ์ห้า ทุกข์ที่เกิดจากเหตุการณ์ต่างๆความทุกข์ที่เกิดจากความเจ็บปวด เห็นไหม ทุกข์ที่เกิดจากการปรุงแต่งทางใจมากมาย ที่จริงแล้วความรู้สึกที่มันเป็นกลางๆเนี่ยมันก็เป็นทุกข์นะ ทีนี้ว่า ทุกข์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย มันก็มี ใช่ไหมทุกข์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง ทุกข์ที่เกิดจากความที่ไม่พอใจ เนี่ย ความทุกข์จากผลกรรมที่เกิดขึ้น ในชาตินี้ เราคิดว่าโอ้เนี่ย กรรมตามสนองเราทุกข์เหลือเกิน เยอะแยะมากมายนะ เรื่องของทุกข์เนี่ย สรุปแล้วทุกข์ในพุทธศาสนาเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะ ที่ครอบคลุม ถึงทุกแง่มุมในเรื่องของชีวิต ทั้งทางกายและทางใจเรานี่นะ พระเจ้าทรงสอนให้เราเข้าใจ นะความทุกข์เหล่านี้เพื่อ ให้เราสามารถหาหนทาง ดับทุกข์พ้นทุกข์ ให้เข้าถึงสภาวะที่ไม่มีทุกข์อย่างเงี้ย ทีนี้เวลาที่เรา ต้องพยายามเข้าใจนะว่า ความคิดเนี่ยมันไม่ใช่เราเนี่ย ถ้าเราคิดอย่างที่หลวงปู่ดูลท่านพูดใช่ไหมว่า คิดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่เมื่อไม่คิดถึงรู้ แต่ก็จะต้องอาศัยความคิด คือถ้าเราคิด เนี่ยเราศึกษารูปนามขันธ์ห้าศึกษาเรื่องของทุกข์ ทุกขลักษณะ ทุกขสัจจะ ทุกข์ในขันธ์ห้าเนี่ยเราเข้าใจเรื่องทุกข์แจ่มแจ้งด้วยเข้าใจด้วยปัญญาทางโลกโลกเราเนี่ยนะแต่ถ้าเราไม่ อันเนี้ยมันเข้าใจด้วยความคิดทางปัญญา แต่ถ้าเรา ไม่เห็นด้วยสติจริงๆไม่มีสติในความเข้าใจในความเห็นด้วยทางปัญญาจริงๆปัญญาญาณที่ลึกซึ้งจริงๆเนี่ยนะ คือไม่เห็นสภาวะ ของความทุกข์จริงๆนะ เรา มันก็ยากนะที่เราจะ รู้แจ้งความจริง ในรูปนามขันธ์ห้านี้ว่า รูปนามขันธ์ห้านี่มันคือตัวทุกข์ เนี่ย ว่าเวทนาเนี่ยมันไม่ใช่เราเราไม่ใช่เวทนา คืออะไรที่ถูกเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เรา ความทุกข์มันก็เป็นสิ่งที่ถูกเห็นใช่ไหม ความคิดปรุงแต่งก็เป็นสิ่งที่ถูกเห็น สภาพรับรู้ต่างๆมันก็ เป็นผู้ถูกเห็นเท่านั้น มันจะไปรู้เรื่องอะไรอะไรมันก็มีสิ่งหนึ่งจะมาเห็น ฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ตัวตนจริงๆหรอก นะ อะไรที่ถูกเห็นเนี่ย จำไว้เลยนะมันไม่ใช่เรา คิดว่า เราเห็นตัวเราเนี่ย ฉะนั้นตัวเราก็ไม่ใช่เราหรอกเพราะตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกเห็นอยู่ ถูกเห็นถูกรู้อยู่ เราจะเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยนะเราจะต้องเจริญสติ มาสเตอร์ถึงได้ให้ ในแต่ละวันเนี่ยนะ ให้เรามีสติ MSR แล้วก็ว่างเนี่ยน้อมกุศลเข้ามาสติ MSR ว่างทำงานน้อมกุศลเนี่ย ในการที่เราเจริญสติทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะ แล้ววันหนึ่งล่ะเราทำบ่อยๆครั้งเข้าไปเนี่ยนะ มันทำให้เราเนี่ยไม่ มันได้กุศลทั้งวัน การโน้มกุศลจริงๆเนี่ยนะ กุศลเนี่ยนะมันมี กุศลทาน กุศลที่เกิดจากทานใช่ไหมกุศลละศีล กุศลที่เกิดจากศีลกุศลสมาธิกุศลละปัญญาใช่ไหมกุศลที่เกิดจากทานศีลสมาธิปัญญา เนี่ย ฉะนั้น กุศลตรงเนี้ย มันเป็นตัวที่นำพาเราไปในทางที่ มันถูกต้อง พาไปในทางที่มันดี ทีนี้ก่อนที่เราจะ สิ้นลมไปเนี่ยสมมตินะยกตัวอย่างเฉยนะทุกคนก็ไม่มีใคร จะตายจะสิ้นไปหรอกแต่ว่า ถ้าเรา เคยทำกุศลด้วยทานนะ ถามว่า ถ้าเกิดเรามีเวทนาสูงๆเนี่ยเราจะคิดถึงทานที่เราทำไหมโอ้โหเวทนามันรุนแรงมากเจ็บปวดทั้ง ร่างกายจิตใจสภาพมันไม่พร้อมเลยนะ กุศลที่เกิดจากศีลที่เรา รักษาศีลมาตลอดมันก็หลุด นะกุศลที่เราฝึกสมาธิมาอย่างเข้มแข็งมันก็หลุด นะ ไอ้ช่วงนั้นปัญญาอย่าพูดถึงปัญญามันก็จะเดินยากนะ แต่ถ้าเรามีปัญญาจริงๆจะมันหลุดไปพ้นจริงๆมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเรายังไม่ได้ถึงตรงนั้นเนี่ยนะ ความว่างเนี่ย มันเป็นตัวหนึ่งที่เราจะ ลำลึกถึงมันได้ เพราะขณะที่มันเจ็บปวดขึ้นมาเนี่ยความเจ็บปวดมันก็เกิดมาจากความว่าง เวทนาทั้งหลายความทุกข์ทั้งหลายมันก็เกิดมาจากความว่างถูกไหม เนี่ยเรายังมีความว่างอยู่ไงความว่างเนี่ยเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะเป็นสุญญตาเลยนะใช่ไหม งั้นเหมือนกับว่าเรานึกถึงพระรัตนตรัย เป็นพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นที่พึ่งก่อน ใช่ไหม สุดท้ายเราโน้มความว่างเนี่ยสติMSR ว่างเนี่ยถึงแม้เราจะ สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันเป็นประโยชน์และมันก็เป็นกุศล และจากกุศลตรงเนี้ย มันเป็นกุศลที่มันพาเราไปเป็นอริยทรัพย์ที่ นำพาเราขึ้น ไม่ลงอบายใช่ไหมมันขึ้นที่สูง แล้วถ้าเกิดว่า เรา ว่างบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ยนะ ไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นเนี่ย มันจะหายไปด้วยนะ ใช่ไหม คือเหมือนมะเร็งเนี่ยสมมติคนเป็นมะเร็ง คนเราจะเป็นมะเร็งแล้วเราเกิดความกลัวความอะไรมากมายขึ้นมาเนี่ยไอ้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะเกิดการต่อต้าน เวลาเราไปรักษามันเนี่ย เอาสารเคมีอะไรเข้าไปใส่มันเนี่ยมันจะสร้างภูมิคุ้มกันของมัน แล้วสร้างตัวตนมันขึ้นมาต่อสู้ใช่ไหม แต่เรา ไม่ได้กลัวมันไม่ได้คิดถึงมัน นะ มันก็อยู่ของมันนิ่งๆมันเฉยๆแต่ถ้ามีอะไรไปต่อต้านหรือไปกระทำกับมัน โดย การกระทำของจิต ไปกลัวไปอะไรของมันยิ่งเป็นใหญ่ นั้นที่เรานิ่งๆว่างๆสติ MSR ว่างมีรหัส16ตัวเนี่ยโอ้โหมันอยู่ได้ ตลอดชีวิต เนี่ย มันสามารถที่จะเอาเรารอดได้ในทุกเรื่องราวนะ เป็นตามเชิญนะวันนี้ให้ทุกคนนะ โน้มความว่าง แล้วก็ปฏิบัติ โน้มความว่างวันนี้มาสเตอร์พูดถึงความว่างเนาะเพราะว่าที่พูดมาทั้งหมดเรื่องของทุกข์ ทุกข์ต่างๆทุกเรื่องราวทั้งหมดทั้งสิ้นนะมีทุกขสัจจะทุก ลักษณะทุกข์ด้วยขันธ์ห้าทุกข์ด้วยอะไรเยอะแยะมากมายนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องว่างนั่นแหละเนี่ย แต่ตัวว่างนี่แหละมันจะเป็นตัวกุศลที่แท้จริงเนี่ย โน้มนำ ความว่างเข้าไปปฏิบัติกัน เชิญคุณจะทำเชิญสวัสดี
ทุกคน น้อมนอบกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์โน้มกุศลเก็บกุศลมุทิตาจิตครั้งนี้ครั้งใหญ่ก่อนเจ้าค่ะโน้มเก็บโน้มเก็บช้าเก็บช้าเก็บค่ะ พร้อม สมาธิพลังบำบัดค่ะทุกคนเตรียมเนื้อเตรียมตัว ใครมีก้อนพลังนะคะก็เตรียมก้อนพลังไว้ด้าน